สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์ VIP นะคะ ประจำวันที่ 21 มกราคมปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่นของเราก็คือ 1 กับ 4 3 กับ 6 นะคะ 10 14 13 14 15 16 18 40 41 42 43 46 48 จับคู่ก็ 3113 3663 3443 4664 นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ 3 ตัวก็ 461 143 142 468 842 เนาะ เมื่อคืนนี้ของเราแตก 3 ตัวเด้อดาวโจนส์ของเราเมื่อคืนนี้นี่ VIP ของเราแตก 3 เนาะวันนี้ก็จับเอาอย่างนี้นะนี่ 143 461 หรือจะ614 ก็ได้นะ 684 268 เราไม่จับไม่ให้เด้อ 842 เผื่อมาเลขคู่เนาะ 468 426 482 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ดาวโจนส์ของเราก็เข้านะเนี่ย 49 นี่เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ